โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ad Off เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับ กลับมาอัดนะครับซีรีส์ทุกคนรอคอยนะครับ เมื่อไหร่พี่จะอัดสักทีเนี่ยนะฮะ รอรุ้นรอมันกันอยู่นะครับ ก็คือคลิป Arena มามันนั่นเองนะครับ อี พี สิบสาม กลับมาแล้วนะครับ ณ ตรงนี้นะฮะ มาว่าแล้วก็จะไปพาท่านผู้ชมนะครับ ไปลุยกันนะครับ กับทีมใหม่นะครับ ที่หลังจาก Seven Knights ปรับแล้วนะครับ ผมก็มาตะลอนตะลอนอยู่แถว สี่พันห้าร้อย นะครับ จะโหดร้ายขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ก็ต้องพูดทุกคลิปเลยนะครับ ว่าผมเล่นเซิร์ฟเดิมนะครับ ไอ ดี นี้เซิร์ฟเดิมนะครับ เอเชียเห็นไหมนะครับ ถ้าใครอยากปรับภาษาเกาหลีนะครับ มากดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกภาษาเอานะครับ ก็จะได้เป็นเสียงเกาหลีนั่นเองนะครับ การปรับทำให้เสียงเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนเดิมหมดนะครับ ฟังเสียงดูก็จะเปลี่ยนเนาะ อย่างนี้นะครับ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปลุย arena กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ มาดูว่าผมจะรอดไปถึงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ตอนนี้ผมใช้ passive ตามนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อ๋อผมเปลี่ยน lead นิดนึงครับ ตอนนี้ใช้ lead เลือดอยู่นะฮะ
어머 머, 아이,
นี่นะครับ ทีมก็ตามนี้เลยนะครับ มาว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่า let's go
어머머,
มันเลยมันเลย
아 이템 좀 바꿔 줘야겠다.
โจเก็บตา โอ้โห หน้าหนึ่งนะครับ รูดี้เดี่ยวนะครับ ข้างหลังมีเจฟนะ ผมบอกเลยผมเกลียดเจฟมากนะฮะ เอ้ย ข้างบนมีคริสด้วยนี่นะ โอ้ยตายแล้วนะครับ มา มาถึงเปิดเกราะใส่กันนะครับ ฟาดแล้วครับ กีพลังผมออกก่อน โอ้โห ฟาดเจฟเจ็บเองนะครับ แบบนี้ เกราะหายนะครับ อืม แทโอสับทะลุ buff ไปแล้วนะฮะ โอ้โห คริสยิงเดสกลับมานะครับ โดนนะครับ กี่พลังผมนะครับ ติดไปแล้วนะฮะ อือหือ ดีมาก พี เอส สับไปแล้วนะครับ ชับพุยยา กี่พลังสู้เขาลูก อุ้ยตาย <laughs> ไปโดนเจฟนะครับ ตายเอง น้ำตาจะไหล อือหือ สับยังไงดี มาแล้วครับ พี เอส ผม เร่ง turn ไปเลย อืม เอาโล่ออกนะครับ แถมเอาคริสนะครับ ช่วยลด turn คริสด้วย โอ้ย กี่พลังผม แย่แล้ว นั่น นี่ เร่งมาเร่งกลับไม่โกงนะครับ รูดี้ก็จะไปเร่งใส่ตัวที่เป็นซอมบี้อันดับแรกกันเองนะฮะ ไปโยโย่นะครับ น้องไอรีนะครับ นมช็อกโกแลต อือหือ ติดไปหนึ่งนะฮะ มาแล้วยูเจปักหอก โอ้โห double hit เจ็บมากๆ อืม สับเดี่ยวไปนะครับ มีคริสนี่ป่วนจริงนะฮะ เมื่อกี้เลือดมันขึ้นด้วยนะฮะ โอ้โห ไอรีนมาช็อตนะครับ ไป เทโอเร่ง turn นะครับ ดีมาก เอาโล่รูดี้ออกด้วยนะครับ อืม เจฟจะตายแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห เทโอสับแรงจริงนะครับ ชอบมาก อือหือช็อตแทโอผมช็อตไปแล้ว ไม่เป็นไรครับไอรีนทิมไปเรียบร้อยนะฮะรูดี้ลาก่อย ทิมเจฟด้วยนะครับอ่าที่ผมค่อนข้างสบายแล้วฮะโอ้โหรูดี้ออกถูกจังหวะมากนะครับ stun ไปซะอือหือ อือหือสับเอาสับเอาโอ้โหแทโอตื่นพอดี ทะลุทะลุบาบนะฮะอืม ดีจริงๆเรียบร้อยนะครับตื้อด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 ื้อตื้อตื้อ แหมแมตช์แรกเปิดมาดีนะครับใช้ได้ใช้ได้ ต่อกันเลยดีกว่า
자분이 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
โจเก็บตา ลิโป้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทโอมาถึงโอ้โห ทิมลูดี้ผมยังไม่ทำอะไรเลยแย่แล้วไป สตันนะครับ ได้ไปกี่ตัวสามตัวนะครับไอรีนชีวิตแรกลากอย โอ้โหชับปุย่ามาแย่แล้วลูดี้ผมโอ้ยยังไม่เล่นเลยเลยจะตายแล้ว เอสเร่ง turn นะฮะ รีบเร่งไปไหนเนี่ย น่าจะรอให้เขาเป็นซอมบี้ก่อนนะครับ โยมาอีกแล้วโอ้โหลูดี้ผมไปแล้วเนี่ย แย่แล้วครับแบบนี้ไม่มีตัวเร่ง turn ซอมบี้นะฮะ โอเคเก็บไอรีนไปแล้วนะฮะ เหลือพี่แทโอเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะฮะสามสี่เนี่ยปัญหาผมเลยนั่นแหละ โอ้โหมันใช่เรื่องไหมเนี่ยพีเอสมาสับอะไรตอนนี้เนี่ย มาแล้ว stun โอ้โหแรงมากโอ้โหแรงสุดๆแย่แล้วครับแบบนี้ ลิโป้ พีเอสตายนะครับเรียบร้อย แทงลิโป้อีกแทงทำไมเนี่ย ลิโป้ตายนะครับอืมเหลือแค่โอแล้วครับปัญหาผมข้างหลังเนี่ยตัวเดียวเลย ชับพุยาเก็บแทโอไปเรียบร้อยนะฮะ ปัญหาอย่างเงี้ยครับแทโอมาเร่งเธอนี่ผมลำบากแน่นอนนะฮะ เฮ้ยทะลุมาก่อนนะครับรอดอยู่รอดอยู่นะฮะโอ้โหเอสล่วงมาแล้ว ต้องลุ้นกี่พลังผมแล้วเนี่ยต้องติดเท่านั้นนะครับต้องติดเท่านั้นนะฮะ ติดไหมติด สวยสวยสวยนะครับติดแทโอตัวเดียวก็พอแล้วนะฮะผม happy แล้วนะครับเพราะไม่งั้นถ้าโดนเร่ง turn นี่คือจบเฮ นะครับ อืม อืมสับกันไปสับกันมา ศึกซอมบี้เอาแทโอหลุดโอ้โหเรียบร้อยเลยแบบนี้ผมตายสองตัวครับ แม่ เซ็งจริงๆนิดเดียวเองปะโถเอ้ยไปต่อ
자분이 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ผมเริ่มขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแบบนี้ มาครับแทโอหลังนะครับ คู่ลิงซ่อนลิงไว้ที่ตำแหน่งห้านะฮะ เอาเอสขึ้นหน้านะครับ มีลูดี้ข้างล่างนะฮะ ไอรีนด้วยโหสี่สิบหมดเลยฮะ เอาแทโอผม โดนสวนทีเดียวมึนเลย โยโยไป โยโย ช็อตนะฮะ ได้มากี่ศพสองศพนะครับ ไม่ใช่สองศพสิสองช็อตนะฮะ แหม รีบไปหน่อย อือหือป่าแทโอรีบเร่ง turn ไปไหนเนี่ย อืออืออ่ะอ่ะโอ้โหสับลูดี้ด้วย เร่ง turn อีกแล้วนะฮะ อืม โลลูดี้จงหายไปซะ อ้าว แทโอเกิดแล้วนะครับ เสร็จผม ลูดี้ ลูดี้ เร่งมันลูก ลูดี้ลูก อ่ะ stun หมู่ก็ได้ไม่ว่ากัน อืม stun ไปก่อนนะครับ โอเค แทโอมึนไปแล้วนะฮะ โอ้ย เหลือโยโย่นี่ตัวดีเลยฮะเนี่ย อือหือโดนไปกี่ตัวนะครับ สองตัวนะครับไอ้นี่ลูดี้ผม มีส่วนกลับแถมเขาอ่า แถม stun ด้วยนะครับ อืม ลูดี้มันบอกกลางโล่บ้างเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยนะครับ เร่ง turn นะครับ bye bye แทโอ bye bye นะครับ ปัญหาสุดท้ายผมที่ลิงนี่แหละนะ เกิดมาห้าตัวทีไรเนี่ยทำผมวายวอดตลอดนะครับ โอ้โห เอสโดนแทงไส้ไหล กี่พลังผมมาแล้ว ชับพุยยา หลังตายไหมไม่ตายนะครับ ล้วงยากจริงๆ ลูดี้สับไปลูก เอามึนซะแล้ว โยโย่ไปนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้บล็อกเอาบล็อกเอาเลยนะฮะ ใส่บล็อกมากี่พันเปอร์เซ็นต์เนี่ยปะโท แทงครับรูดี้โดนแทงเข้าไปมึนนะฮะแบบนี้ แย่แล้วครับ ผมต้อง โอ้ยโยอีกแล้ว ดอกที่สองแทโอผมตื่นแล้วครับ โอ้โห สวยมากเก็บลิงนะครับแบบนี้ เร่ง turn ซ้ำนะฮะ สบายแล้วผม เก็บได้กี่ศพนะครับรูดี้หนึ่งนะฮะ อืมอืมกี่พลังตื่นแล้วฮะ ซอมบี้ทะลุวับเข้าไป โอ้โห สะใจจริงๆนะครับ อยู่ครบทั้ง ไอ ดี ทั้ง เอส นะครับ ก็เลยแรงนะฮะ นั่นพูดปุ๊บก็โดนลิงกระแทกมึนไปเลยนะฮะ ไปไปเรียบร้อยแหมกี่พลังออกนะครับ กระสุนพลังจิตนะครับ แบบยูยูฮากุโชนะครับ ทีเดียวจบเลย เย้เย้ชนะแล้วไปต่อไปต่อ
자본은 창조품.
좀 더 부셔야겠다.
โชเกตตา ทีมอะไรนะรูดี้นะครับไอรีน่านะครับเซตเดิมเหมือนผมเลยนะครับโอ้ยเขาใช้เจฟด้วยนะครับซ่อนเจฟไว้ห้านะฮะผมเกลียดเจฟมากเลยอะทำไงดีอะเก่งเกินนะฮะผมไม่มีด้วยดิผมมีแค่สามสิบสองเองนะฮะไม่เคยคิดจะทำเลยนะมีพลังเบิ้ลไปสองดอกนะครับ เอสเขาสับมาเข้าหัวรูดี้อืมสวนกลับไปแม่มีมาเบิ้ลเอสผมด้วยอือหือผมไปสับไอรีนนะครับอยากให้สับรูดี้มากกว่านะโอ้สับอีกดอกโอ้โห มันจะแรงไปไหนเนี่ยโยนะครับไปแทงกี่พลังซะด้วยโอ้โห skill นี้แรงมากครับพูดเลยแรงแบบโรคจิตมากครับ skill กระแทกพื้นที่เป็นเลสพ่นไฟเนี่ยนะฮะอืมลาก่อยนะฮะพี่เจฟล่วงไปซะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหรูดี้ผมส่งกลับไปแล้วหนึ่งหลุมนะฮะส่งด้วยนะครับนี่กี่พลังไปคู่เลยฮะแบบนี้รูดี้บอกกลางโลแป๊บแม่เอสสวยจริงนะครับกลางโลปุ๊บเร่งเธอเลยนะครับฮึมเมนยดาอ้าวไอรีนผมไปอยู่แถวๆเนี่ยโอ้โหแทโอสับหายไปเลยฮะโอ้โหคลีอีกนะครับสวยงามจริงๆนะครับพีเอสนะครับยืนมึนอยู่คนเดียว bye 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 ออนเดร
빛의 뜻을
พลังป่า
섬기는
เท่อย่างเดียวนะฮะ เทมเทมเทม
아이템 좀 더, 아이템 좀 더 부셔야겠다.
สี่พันหกแล้วโยโย่โอ้โหหน้าสไปซ์นะครับหน้ารูดี้นะครับยืนคู่กันนะครับมีเจฟนะฮะไว้หลังกับนาจาด้วยแล้วก็เอสนั่นเองโอ้มาถึงออก skill พ่นไฟของเลสเลยนะครับเจ็บมาก skill นี้เร่ง turn ไปก่อนนะครับดีมากนะครับเอาการสถานะออกนะฮะโอ้โหจะเจ็บเองนะครับโดนสะท้อนสองตัวทั้งนาจาทั้งเจฟเลยฮะแบบนี้ไปชับพุยากระแทกหน้าเข้าไปบรึมโอ้โหเจ็บอีกแล้วโอ้ยโดนกระแทกอีกฮิวด้วยนะครับใส่ดูดเลือดบลักกี่พลังผมฟื้นมาแล้วสับรูดี้เข้าไปนะครับสไปนี่มันจะถึกไปไหนเนี่ยโอ้ยแช่แทโอทำไมเนี่ยโยแทงเข้าไปนะครับรูดี้จะล่วงไหมนะฮะเอากี่พลังผมไปแล้ว ลำบากแล้วครับงานนี้ต้องหวังไอรีนติดเอ้าเอสผมก็ล่วงแล้วแย่แล้วฮะผมต้องหวังไอรีนแล้วครับต้องติดสถานะนะครับช่วยหน่อยนะครับ เออโยมาแล้ว โยแล้วตายเองแน่นอนนะครับเจอสะท้อนแบบนี้ เออ ติดได้สองตัวเองอ่ะอีกนิดนึงก็ไม่ได้ นะฮะ เอาแล้วติดใบได้ไงอ่ะงง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมติดใบอ่ะ เอ้าตายด้วยงงอะไรเนี่ย What เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้อธิบายผมทีทำไมอยู่ดีไอรีนผมไปติดใบอยู่ตรงนั้นนะงงครับงง หรือว่าจากการสะท้อนเขาใส่สถานะอ่าประดับใบ แล้วสะท้อนมันติดสถานะด้วยเหรอเฮ้ยมันโกงไว้ปะเนี่ย โหแบบนี้ไม่ไหวนะครับ เละเลยฮะทีมผมแบบนี้ อือจบเลย ไอโอตัวเดียวผมก็ไม่น่ารอดแล้วฮะเอาโดนแช่อีกเอาเข้าไป แตกมาเลย turn เดียวนะฮะแบบนี้ อือ แพ้หนักเลยฮะสาหัสเลยครับแบบนี้
내 차례.
โอ้โหนาชาสตันอีกโอ้โหลูดี้ฮิวใหญ่เลยครับแบบนี้ดูดเลือดเต็มหลอดละ ตายไปเถอะนะฮะ หรือเพราะว่ามันได้สะท้อนจากนาจานะฮะผมว่าเมื่อกี้แน่เลยนะฮะ ผมไปตีเขานะครับแล้ว พอ damage มันสะท้อนกลับเนี่ยกลายเป็นว่ามีโอกาสติดประดับด้วยจากการสะท้อนอย่างนี้เหรอฮะ โกงไปมั้งเนี่ยเอ้ยมันยังไง นะครับโอ้โหเซ็งมากพูดเลยนะฮะ อ้าวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดาบดีครับเดี๋ยวกลับมาใหม่นะฮะ
Well,
เอาละฮะไปต่อนะฮะ
you need some new items.
ไอโอผมเปิดไปโอ้โหโดนรูดี้สองดอกนะครับเลือดลดไปเยอะมาแล้วกีพลังสตันครับโอ้โหได้ไปสองตัวนะฮะไม่เยอะนะฮะไอสามนี่นะ แหมลิโป้มึนไปด้วยนะฮะปวดหัวเลย นะครับลูดี้ผัดกันกลางโลกครับเรียบร้อย ไปกีพลังไปโอ้โหตบเข้าลูดี้อย่างเดียว อือหือโอ้โหเจ็บมากอือหือ ไอรีนจะช็อตแม่นไปไหนเนี่ย แบบนี้ผมเดือดร้อนเลยครับ อืมตะบูเค้นไปอืมไอรีนติดใบนะฮะ โดนลูดี้เคารพโล่นะครับ อืม ขอแค่อย่าติดสถานะก็พอนะจุดนี้ ไปแล้วช็อตหมู่ครับป๊าบ ไม่ติดเลยเหรอ ตายไปสองตัวนะฮะ ลูดี้ผมแย่แล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เจ็บหนักมากนะฮะมีทั้งไอรีนทั้งเอส โอ้โหตายจนได้ ไม่สวยเลยนะครับแบบนี้เจอไอรีนมาถึงจิ้มเลยเนี่ย จูดี้เขายังเลือดเต็มอยู่เลยฮะอืมมาดูกันต่อนะครับ ต้องพึ่งพลังซอมบี้แล้วจุดนี้ โดนหนักมาก เอาเอสล่วงไปแล้วเหมือนกันนะฮะเร่ง turn ไป กี่พลังครับบ๊ายบาย หืมรูดี้นี่มันถึกทนนานจริงๆ ปรับใหม่หดไปไหนนะครับ stun รอบที่สองครับไป หัวโอ้โหได้สามตัวนะฮะสวยๆ แล้วกีพลังก็ลงหลุมไปนะครับเพราะว่ารูดี้มันเด้งได้นะฮะ ยังมีลุ้นอยู่นะครับ อืมไอรินไปแทงไอรีนซะอย่างนั้น จะเอารูดี้ลงไม่ได้จุดนี้นะฮะ ต้องอาศัย สองตัวที่เหลือแล้วครับจุดนี้ ต้องรีบเอาไอรีนลงฮะไม่งั้นเจโอ้ยรูดี้มันตีติดช็อตด้วย โอ้ยเลือดมันเต็มแล้ว มันสับแล้วดูดเลือดนะฮะต้องเอา เอส ออกก่อนเลยครับเพราะงั้นมันสับแรง โอ้ยแย่แล้ว โดนสับทิ้งอีก ผมจบเลยฮะแบบนี้ เละเลย เอารูดี้มันกลางโล่ได้อีกไม่งั้นผมเอาไทโอสับสับน่าเรียบร้อยเลยฮะดูดเลือดแถมติดช็อต bye bye เลย เอ้ยเศร้าจังเลยนะครับ ไปต่อ
Oh my, you need some new items.
ตอนนี้หล่นกลับมาที่ สี่พันห้าร้อย แล้วนะฮะ อยู่ยากจริง arena นี่แม่ อืมไทโอผมสับก่อนนะครับไป ไฟช็อตนะครับรีบช็อตก่อนซูบากิจะกลางนะฮะ โอเคได้สี่ตัวนะครับใช้ได้เลย เอสก็สับแม่นจริงๆนะฮะไปสับอมตะสิมาสับรูดี้นี่แน่ กลางโล่แป๊บ เอ้ากลางโล่เสร็จก็โดนเร่ง turn เอ้ยตายตายตาย โล่หายซะอย่างนั้นนะฮะเออ ต้องรีบกระทุ้งแล้วจุดนี้นะครับเร่ง turn ไปเร่งทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ตัวที่ตายเกิดก็มีกีพลังนะครับกับอ่าไอรีนนั่นเองนะฮะสองตัวครับที่อันตรายจุดนี้ มีซูบากินี่ตีไม่ค่อยเข้าเลยฮะ มาแล้วครับกีพลังเจ้าปัญหา จะโดน stun ไหมเนี่ย นั่นไงโอ้โหพูดปุ๊บก็มาปั๊บสั่งได้ดั่งใจอือหือไอ้บ้า stun ห้าตัวเลยเหรอ โอ้ยไปเล่นคนเดียวไหม อะไรกันเนี่ย โอเคซูบากิไป อืมทะลุเข้าไปสักนิด ชีวิตจะแจ่มใสหัว ดูดี้ดูดี้ มันสับเดี่ยวรูดี้อีกแล้วอุ้ยลดเป็นพันครับจุดนี้ เจ็บจริงๆมาครับกี่พลังผมก็มาแล้วฮะจุดนี้ ยังไม่ยอมฮะ ยังไงดีสตันไป อืม ได้สองตัวเองเหรอ ไม่เห็นเหมือนเขาเลย เอาแบบเขาดิโอ้โหเอ้ย ตบยูเทนไป เอาไม่ลงเลยฮะ มันถึกจริงๆนะฮะ เอาเร่ง turn มาแล้ว โอ้ตายหมดเลยครับอย่างนี้ เพราะว่าซอมบี้ผมมัน turn หมดแล้วนะฮะ ดูสิ โชคชะตาฟ้าไม่เป็นใจเลยฮะ แล้วช็อตเขาก็ได้สองตัวเอง โอ้ กี่พลังมันปามาปั้งเดียวติดห้าตัวเลยเนี่ย เออ เจออย่างงี้ก็เหนื่อยใจนะฮะท่านผู้ชม อะไรกันนี้อ่ะ อ่ะแพ้แพ้ไป นะ เออ อยู่ดีๆก็แพ้รัวๆซะอย่างนั้นน่ะ ไม่เข้าใจนะฮะ จะหล่นแล้วเนี่ย ไป
Oh my, you need some new items.
เดี๋ยวปลายปลายสัปดาห์ครับค่อยไต่ใหม่นะฮะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ ดูดีหนึ่งนะครับ มีสไปซ์สี่สิบนะครับ หลังลิโป้สามสิบแปดนะฮะ ไอรีนกับกีพลังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องใช้ S นะครับ ใช้สไปซ์มาบัฟครินะฮะ แล้วก็ไอรีน critical น่าจะพอนะครับ มีโป้คอยหวดนะฮะทีมนี้ มาแล้วพูดถึงก็มาเลยเร่ง turn อื้อหือดีแล้วนะครับ รีบใช้ไหมเร่ง turn เนี่ย ผมกลัวมากนะครับ ถ้าเร่งทีเนี่ยซอมบี้ผมไปทั้งแถบเลยนะ สาม turn พอดี อ้าวโล่ลูดี้หายไปแล้ว เฮ้ย แล้วมันทำไมมันแทงแม่นจังอะทำไมมันวิ่งเข้ามาแทงตำแหน่งห้าผมอะโกงปะเนี่ย นี่ความแตกต่างฮะระหว่าง เอ ไอ เขากับ เอ ไอ เรานะฮะ นี่ไง ไม่มีเร่ง turn ตีไปก็ติดสถานะสไปค์ครับ ไม่เข้านะฮะ เรียบร้อยครับ อืม เอสจะตายแล้วนะครับ เออ แทโอรู้งานนะฮะ เร่ง turn เขาหน่อย ไม่งั้นสถานะไม่เข้านะครับแบบนี้ มาแล้ว โอ้โห สามตัวอีกแล้วเหรอ ทำไมเราไม่เห็นติดอย่างเขาบ้างเลยเนี่ย เก็บอะไรได้บ้างฮะ เก็บไอรีนชีวิตแรกนะครับ ลำบาก โอ้โห สไปค์ แช่แข็ง เอ้ย ไม่ติด ไม่ติด ดูดิ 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 ต้อง ต้องตาย ต้องตาย ผมเสี่ยวลิโป้มากกว่านะฮะ ลิโป้เร่ง turn มานี่ผมสิ้นชีวีเลยนะฮะเนี่ย ต้องรีบเก็บลิโป้แล้วพี่น้องครับอุยยา ไม่ตาย ได้แค่ double เหรอ จะเอา triple hit ทะลุวับ ทะลุวับ ทะลุ ดีมาก เอาลิโป้ลงได้ค่อยอุ่นใจหน่อยนะฮะ ไปสไตล์ไฟ มันต้องติดแล้ว เออ มันต้องอย่างนี้ แหม ค่อยสมกับเป็นกีพลังเจ้าแห่งความขี้โกงหน่อย เออเออ สบายแล้วผม เชือดนิ่มๆนะฮะ เบลดวิง เออ
Feel the difference.
โอเค เรียบร้อยนะครับ ชนะใสๆนะฮะ วัยรุ่นชอบ
Witness my power.
อื
Oh my,
ม ค่อยกลับมาดีหน่อยนะฮะ
you to new items. 잡음이
เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนภาษานะฮะ
아이템 좀 바꾸 셔야 겠다.
ก็ว่าทำไมอยู่ดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลืมนะฮะ มาปรับเกาหลีแล้วลุยกันต่อนะฮะ อือหือ อือหือ รูดี้ผมสตันไปแล้ว ไม่ทำอะไรเลย ครับวิยา ไอรีนผมไปนะครับ ทีนี้ต้องติดน้องตุ้มนะฮะ แล้วก็ติดจริงๆด้วยฮะ ไม่เป็นไรเอาสถานะไว้ก่อนนะครับ หืม เจ็บมาก ตุ้มติดช็อตไปแล้วครับ ปัญหาที่ลิโป้กับลิงนี่แหละ เอ้ย ตายหมดแล้วเหรอ ยังไม่ทำอะไรเลย ซอมบี้หมดแล้วนะฮะ เจอโป้อย่างนี้ผมก็ตายเลยเนี่ย ทำอะไรได้บ้างครับทุกคน ต้องทำทุกอย่างนะฮะ ก่อนที่ เออ สับลิงตายได้ค่อยโอเคหน่อยนะครับแบบนี้ ปัญหาที่ลิโป้ครับ ลิโป้เท่านั้นเลยครับจุดนี้ ถ้าลิโป้มันเด้งเทิร์นมานะครับ ผมวินาศทั้งตี้เลยฮะ เอ้ย เก็บลิงได้สวยๆ มันมาแล้ว มันมาแล้ว กลับหลุมหมดเลยอ่ะ ทำไงดีครับ ฮึมไม่ได้พี่เอส มันต้องฆ่าสุดมือ เอ้ย มันต้ม โอ้โห เออ บายบายรูดี้ลาก่อย โอ้ย ไม่ต้องสับเดียวก็ได้ เลือดเหลือแค่นั้นเนี่ย เอ้ย ริโป้มันเกาะหมดยังเนี่ย ฮึมเมนยาดามาแล้ว ชัวเอ้ย จะตายแล้ว ไอรีน ความหวังหมู่บ้าน แม่นางของข้า ช็อตมันสิลูก เอ้ย ช็อตสิมันลูก เออหลุม เซี่ยวเหนียวเลย ชนะแล้วเต็มเต็มเต็ม
아이 템 좀 바꾸셔야겠다.
ไปไปไป
너희들은 날 아이템 좀 바꾸셔야 겠 다.
กี่ตาแล้วอ่ะ ตาท้ายแล้วไหม เอาไอรีนช็อตอีกแล้วปะโถ ตันหมู่ไปป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบได้กี่ตัว ได้สองตัวเองเหรอ เอ้า โดนตันกลับมาอีก เฮ้อ ดูนะฮะ สตันเรากับสตันเขานะฮะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ ยิงครบแล้วห้าตัว อ่ะ เอาเลยครับ ตามสบายนะฮะ เอาที่สบายใจ เอาเลยนะฮะ มาฟื้นคืนชีพสับมันสับมันสับมัน ไปเลยโยโย่ ต้องรีบเอาเร็วเอ้ยเอารูดี้นะครับได้สี่นะครับสวยๆนะฮะมันแทงรูดี้แล้วเออ ลาก่อย แทงมันบ้างครับแทงมันกลับ แทงมันกลับไป แทงเอสเรียบร้อยฮะแทงฟรีแทงฟรี ปัญหาอยู่ที่ลิงนะครับจุดนี้ ลิงตำแหน่งห้าเนี่ย ไอรีนชีวิตสองมาแล้วครับสับโอ้โห สวยงามจริงๆนะฮะ เด้ง turn ไป โอ้ถ้าเก็บหมดแบบนี้นี่ลิงเกิดเต็มห้าตัวเลยเนี่ย ลิงลิงเรียบร้อยลิงโอ้โหแทโอผมนี่สับมันจริง เฮ้ยกีพลังผมยังไม่เกิดนี่ไง ในขณะเดียวกันเอสก็ล่วงไปแล้วนะครับก็จะตีเบาลงไปถนัดตานะฮะ อืมกี่พลังไม่ใช่ skill นี้จะเอา stun เก็บได้กี่ตัวเนี่ยได้ตัวเดียวนะฮะ โดนลิง stun มาก็ซวยนั่นไงโอ้โหพูดไม่ขาดคำ แล้วมันก็เล็งแม่นจริงอ้าวลิงไม่ติดไอ้ไม่ใช่ลิงกี่พลังไม่ติดครับ stun กดไปมาแล้ว เออได้สองตัว ทีเราปาเลยได้แค่ตัวสองตัวทีมันปาเลยครบเลยห้าตัวนะฮะ เอาไอรีนผมร่วงไปแล้วนะ ไหวไหมฮะจุดนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าไม่โดน stun นะครับเก็บไปแล้วอีกหนึ่ง stun ไม่ stun นะครับแต่โอผมได้เร่ง turn พอดี อือหืออือหือมันจะลุ้นมันจะลุ้นอะไรเยี่ยงนี้ ตายครับเร่ง turn จิ้วจิ้วสับมันตัวจริงนั่นแหละฮึ ฮึโอ้ ฮึโอ้ ดื้อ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 ตืดตืด แทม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  อ่ะหมดแล้ว นะครับโอเคเอาเป็นว่าอารีนามามันคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะฮะผมหมดเนื้อประดาตัวแล้ว นะครับก็ จริงๆผมแบ่งอัดเป็นสองช่วงนะครับสำหรับใครที่ตกใจนะครับเพราะว่าผมอัดทีละห้าดาบนะแล้วคลิปมาต่อกัน นะครับจะได้ดูเพลินๆไม่ต้องรีบี้ นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับอารีนามามัน อี พี สิบสามนะครับมาตะลุยหลังจากที่เหล่า Seven Knights นะครับปรับ skill นะครับก็ได้ผลออกมาประมาณนี้นะครับผมก็ ไต่ๆอยู่เนี่ยแถวๆ สี่พันห้าร้อย เนี่ยนะฮะไม่ไหวแล้วนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับทีมไปไม่รอด นะฮะไม่รู้จะปรับยังไงและเหนื่อยมาก นะครับรูดี้ก็ใส่สองไวนะฮะแล้วก็สองโต้ นะครับใส่ประดับด้วยนะฮะใส่อ่า gem พวกดูดเลือดอะไรพวกนี้นะเคาน์เตอร์ crit rate นะฮะ ไอรีนก็ใส่สองไวเหมือนกันนะครับทีมผมสองไวล้วนเลย นะฮะแล้วก็ก็มีหนึ่งเลือดหนึ่งอ่าหนึ่งบล็อก นะครับ gem ก็อะไรบ้างไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้นะครับคีพลังผมก็ใส่สองไวนะครับเปลี่ยนมาใส่สองเลือดนะฮะยืนนานขึ้นหน่อย นะครับ gem ก็อะไรก็ไม่รู้นะ
어리석은
เค โอ นะครับก็สอง speed เหมือนกันนะครับสองเคาน์เตอร์นะครับประดับคลิกก๊อกสี่ดาวแล้วก็ gem crit damage crit rate แล้วก็เออ crit damage damage แล้วก็เคาน์เตอร์นะฮะแค่นี้จำได้นะครับ S ก็ใส่สองไวนะครับหนึ่งบล็อกหนึ่งเลือดนะครับประดับบล็อกนะครับก็มีดูดเลือด crit rate นะฮะบล็อกนะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงในการรับชมนะครับกับ Arena มามัน อี พี สิบสาม นี้นะครับให้สมกับที่ทุกคนรอคอยมาเนิ่นนานนะครับเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็อย่าลืมยังไงชอบใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับเกม Seven Knights นะครับและเกมอื่นๆนะครับจากไอเราได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจุ๊จุ๊จุ๊